แต่ทีนี้มาดูเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะคะ เห็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ได้คุนญ่ามาเปิดตัวไปเรียบร้อยเนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นก็เงียบไป มีข่าวว่าอยาก่ได้โยเคเลสก็
ใช
โยเคเลสปฏิเสธไม่มาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังยังยังไม่รู้นะ
เขาไม่มา ใช่
ทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องของอโมริมเนี่ยมีข่าวเหมือนกันนะคะว่ามองไปที่การยืมตัวบ้างละ
ครับ อืม ปาลินญ่านะครับ
อันนี้เป็นไปได้ไหมป๊อป
มีเป็นเป็นโอกาสเป็นไปได้ครับ เพราะว่าหนึ่งคือปาลินญ่าไม่ประสบความสำเร็จกับบาเยิร์นมิวนิก
ค่ะ
พูดเร็วไปไหมเอ้ย หลุดปากมันนิดนึงนิดนึงเกาที่ผ่านมาแล้วกันพลิกล็อก
ไว้
เพราะว่าคนที่อยากซื้อเขาคือทูเคิล
อืม อืม
โดนไล่ออกไปแล้ว
ค่ะ
ออกไปแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองก็ไม่ค่อยได้ลงและคิมมิชต่อสัญญาต่อนะครับ และอย่าลืมว่าเขาเป็นชาติเดียวกับโมริมไงก็มีโอกาส
อืม
อันนี้มองในมุมแบบกว้างๆนะ
อืม
ในดีลยืมตัวนะครับ แต่ว่าอันนี้ดีกว่าครับ น่าจะใกล้แล้วเหมือนกันครับ ในกรณีเดียวกับเวียตเช่นเดียวกับเอบูโมนะครับคือนักเตะพูดเหมือนกัน
อืม ค่ะเรมโบโมสรุปจะได้ใช่ไหม
ตอนใช่ไหม ได้ได้อยู่แล้ว ดูทรง
เพราะว่าก่อนนั้นมันมีข่าว <coughs> กับท็อตแนมเอ่อกับนักฮอสเปอร์
ที่สเปอร์เหรอครับ สเปอร์เนี่ยนักนักบอลพูดชัดมากว่าเขาขอให้โทมัสแฟรงค์ all the best แค่นี้เราก็รู้แล้ว
อืมไม่ไปด้วย
ถูกป่ะ
<laughs> ป๊อปขอให้โชคดี นะ
all the best ถูกไหมพูดนะ
all the best พูด
คือ
เหมือนแบบพี่นี่นะพี่น่ะไปกับผมไหมป๊อปตบบ่า all the best นะ
all the best
คือไปไปแปลได้ว่าไปเถอะ
มึงโชคดี <laughs> ถูกไหม
<laughs> ไปเถอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีคุณไม่ต้องมานั่งถามวงในเลย คุณแค่ไปแกะคำพูดเนี่ย เขาถามถึงโทมัสแฟรงค์เขาบอกโอ้ห้าปีนี่นะ โทมัสแฟรงค์ทำให้ผมเนี่ยนอกเหนือจากนักฟุตบอลคือ
อืม
good human being คือทำให้ผมเป็นคนดีด้วย
อืม อืม
ก็ผมว่าเขาประสบความสำเร็จกับสเปอร์แน่นอน ก็อยากจะอวยพรให้เขา
ค่ะ
all the best แค่นี้เราก็รู้แล้วเขาไม่ไปสเปอืร์ถูกป่ะ
อ ม
ถูกไหมครับ
<laughs> ขอให้โชคดี
อ่า
ไปคนเดียวนะ
ใช่ไหมครับ
ไปคนเดียวนะนายเออ
แล้วกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยลอรี่วิทเวลซึ่งเป็นวงในของแมนยูเขาก็บอกแล้วว่าเอบูโมเลือกแมนยูอันคนทีมเดียวเลยแต่อย่าไปคิดว่าเขาเป็นแฟนบอล
อืม ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือ high wage
อ
คือค่าเหนื่อยืสูงสอง
มค่าเหนื่อยสูง
คือ famous club
ค่ะ
อ่ะเขาก็พูดตรงๆ
อืม
ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยล่าสุดในแมนยูยื่นอย่างเป็นทางการรอบที่สองนะครับหกสิบล้านปอนด์แม้ว่าจะมีกระแสบอกว่าทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดต้องการ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ยกเว้นกรณีนี้นะครับ ถ้าเบรนท์ฟอร์ดยังหน้ามืดว่าจะเอา เจ็ดสิบ อาจล้ม
อืม
แต่ถ้าเป็นไปตามคาดก็คือเคยมีบทเรียนกับไอ้ไอแวนโทนี่มาแล้ว
ค่ะ
ที่จะขายจากร้อยล้านเหลือ สี่สิบ
อืม
และไม่มีหัวด้วย ยังไม่มีโค้ช
อืม อืม
ยังไงก็ไม่น่าจะขี้เหนียวขนาดนั้น
ใช่
หกสิบ ล้านปอนด์นี่มันสูงมากแล้วนะ แต่ถ้าทะลึ่งพูดจริงๆ เอาไปถึง เจ็ดสิบ
อืม
เก็บไว้ <laughs> เหมือนเออเก็บไว้
<laughs> ไม่ต้องขายเก็บไว้ใช้เองเหอะแพงไป
<laughs> เออ
นะคะ
ครับ
อืมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันนะว่าจะขยับขยายยังไงนะเดี๋ยวช่วงเนี่ยตลาดกลับมาเปิดอีกรอบเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีความเคลื่อนไหวมาจากทั้งฝั่งของแมนยูเอ้ยอาร์เซนอลแล้วก็แต่อย่างซิตี้อ่ะเขารีบปิดเร็วเพราะว่า
อ่า อืม อ่า ใช่
อาจจะมีเพิ่มนะคะต้องบอกว่าซิตี้
เขาจะไปฟีฟ่าคลับไหม
ใช่เพราะมันมีเรื่องของการไปฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพแต่ว่าพอเสร็จภารกิจตรงนั้นเดี๋ยวจะมีเพิ่มอีกแล้วก็ต้องคอยดู
อืม ใช่